สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อย่าฝืนมติสวรรค์ปิยบุตรเตือนวิษณุถ้าตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยจะรู้นรกเป็นอย่างไร ก้าวไกลปราศรัยใหญ่นนทบุรีแตกด้อมส้มแห่ฟังล้นปิยบุตรเตือนวิษณุถ้าตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยฝืนมติสวรรค์แล้วจะรู้นรกเป็นอย่างไร วันที่ 4 พฤษภาคม 2566 ที่ตลาดนกฮูกจังหวัดนนทบุรีพรรคก้าวไกลจัดปราศรัยใหญ่นำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนายปิยบุตรแสงกนกกุลผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลท่ามกลางบรรยากาศคึกคักประชาชนหลากหลายวัยกว่า 4,000 แห่มาฟังกันล้น นายปิยบุตรกล่าวว่าตอนนี้เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าก้าวไกลมาแรงนายพิธาใกล้จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี จังหวัดนนทบุรีจะปักธงส้มทั้งจังหวัดในวันที่ 14 พฤษภาคมจะเลือกตั้งเราทนกับรัฐบาลชุดนี้มานานแล้ว 4 ปีที่แล้วไล่อย่างไรก็ไม่ไปรอบนี้เราจะไม่ยอมแล้วสำหรับพวกเราต้องเปลี่ยนมาเป็นก้าวไกลเท่านั้น พรรคก้าวไกลมีความพร้อมในการบริหารราชการแผ่นดินแล้วแม้ว่าจะหน้าใหม่แต่หากดูนักการเมืองชุดนี้ต่างก็เคยบริหารมากันหมดแล้วดังนั้น เราจะไม่ลองของใหม่หรือพรรคก้าวไกลประกาศนโยบายมากที่สุดแล้วเวลาดีเบตพรรคก้าวไกลก็ตอบคำถามได้ครบถ้วนเขาไปรับฟังปัญหาและกลั่นกรองออกมานอกจากนี้นายพิธายังได้กล่าวถึงโรดแมปว่าจะทำอย่างไรภายใน 4 ปีก้าวไกลต้องทำการเมืองแบบใหม่และจะเป็นพันธสัญญาระหว่างประชาชนกับพรรคสามารถตรวจสอบได้หากทำไม่ดีก็สามารถลงโทษได้พรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคของทุนผูกขาดนายทุนผู้มีอำนาจที่มีความสำคัญกับรัฐบาล พวกเราคิดอ่านเรื่องนี้ว่าพรรคมีคนใหม่ๆน้องๆในพรรคได้ให้ผมดู TikTok เปิดไปแป๊บเดียวเจอแต่หัวคะแนนธรรมชาติผมตื้นตันใจมากที่ทุกคนช่วยกันทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเป็นตัวอย่างของการเมืองแห่งความหวังหากพรรคก้าวไกลรับเงินจากทุนผูกขาดเราต้องไปชดใช้อีกหลายเท่าเราจึงไม่ต้องเกรงใจใคร และจะเดินหน้าแก้ปัญหาเจอตอก็ขุดแล้วตัดทิ้ง เราต้องการพรรคการเมืองแบบนี้เป็นพรรคของมวลชนที่แท้จริง ลองดูนโยบายตั้ง300เรื่องถ้าสำเร็จเปลี่ยนประเทศไทยไปเลยประเทศเหมือนคนป่วยถ้าทำได้จะเป็นการผ่าตัดใหญ่การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตเป็นเรื่องยากๆทั้งนั้นเพราะแต่โครงสร้างเรื่องยากๆไม่ทำไม่ได้ต้องทำเดี๋ยวนี้ จำเป็นต้องเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เอากระทรวงสำคัญมาจัดตั้งรัฐบาล เรื่องยากๆต้องให้พรรคก้าวไกลได้อันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลอย่างเดียวช่วงสุดท้ายตอนนี้เราได้ยินเสียงนายวิษณุกล่าวว่าโดยทั่วไปรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ค่อยมีแต่ก็มีได้และสักพักก็จะกลายเป็นเสียงข้างมากนายปิยบุตรกล่าวต่อว่าผมมองว่าคิดอะไรกันอยู่จะฝืนมติจากสวรรค์จะได้รู้ว่านรกมีจริงผลสำรวจของพรรคฝ่ายค้านเกิน 70% แล้วพรรคก้าวไกลมีลุ้นทุกเขตและไม่มีคะแนนตกน้ำถ้ารักแล้วจะตกน้ำได้อย่างไรเป็นการเติมน้ำต่างหากพรรคก้าวไกลคะแนนพุ่งขนาดนี้ทุกคะแนนมีความหมายขออย่าให้ลังเลให้กาก้าวไกลทันทีการรณรงค์คะแนนตกน้ำต้องลบออกจากสมองเราอย่าให้เขาเอาโครงสร้างรัฐธรรมนูญมาขู่เราอย่าไปคิดเยอะรักคนไหนก็กาคนนั้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ